เอาละค่ะ กลับมาจะเจอกันต่อนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไป test รถกัน ไม่ใช่ดิฉันพาไปแต่เป็นคุณ
ครับ ครับครับนี่ก็จริงๆก็เป็นรถไฮโซนะคุณ
เออมันก็ราคาล้านกว่านะ
ล้านกว่าก็ถือว่า
เออ
ขับไปก็โดดเด่นนะ
ก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่ค่ะ
หรูหราเป็นเป็นที่ จับตามองระดับหนึ่ง
อืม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 
คือส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมบนท้องถนนเนี่ยถ้ารถคันไหนที่ถูกจับตามองเนี่ยแสดงว่ามันมีวิ่งน้อย
ค่ะ ใช่
ผมไม่ได้หมายถึงความว่ามันขายดีขายไม่ดีอะไรนะครับแต่ว่ารถมีความโดดเด่น
ใช่ใช่ ขายไม่ดีแต่ว่าหมายถึงว่า ค่ะใช่
ในเฉพาะกลุ่มนะครับ
อืม
หรือก็ไม่ได้เป็นรถตลาดแบบทั่วไป
ใช่ใช่ใช่
นะครับแต่ไม่ใช่ว่ารถขายไม่ดีคือถ้าเป็นรถในบางกลุ่มบาง
ค่ะ
segment ยอดขายขนาดนี้อาจจะถือว่าดีแล้วก็ได้
อืม
นะครับคืออย่าง X-Trail ใหม่เนี่ยผมบอกตรงๆว่า
ค่ะ
ด้วยรูปลักษณ์ก่อนเลยเนี่ยถ้าเทียบกับ
ค่ะ
generation ก่อนเนี่ยคนละเรื่องคนละราวนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวโฉมเก่าเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นว่าหน้าจะแปลกประหลาดทรงกล่อง
อืมอืมอืม
นะครับไอ้นั่นเป็นแบบเวอร์ชั่นคนญี่ปุ่นกะว่าจะผลิตขายญี่ปุ่นอย่างเดียวอะ
ค่ะ ค่ะ
สังเกตถ้ารถพวกเวอร์ชัน เจ ดี เอ็ม หรือตั้งใจขายคนญี่ปุ่นเนี่ยหน้าตาจะแปลกๆ
อ่าใช่เขาชอบล้ำๆ
คนที่คนญี่ปุ่นจะชอบ เวอร์ๆอย่าง
เวอร์เวอร์เออ
ดูได้จาก
robot robot หน่อย
Toyota Alphard อ่า Toyota Alphard หรือพวก
อ่า
Vellfire
ค่ะค่ะ
นี่ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับคนดูคนเห็น
ค่ะ
Alphard บอกเฮ้ยทำไมหน้าตามันแปลกๆ
ใช่
ก็คือญี่ปุ่นกะว่าทำขายในญี่ปุ่นอ่ะ
ค่ะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมามาขายประเทศอื่น
ก็คงคิดแต่ว่าไม่ไม่ไม่สนใจ
ไม่ได้ไม่ได้สนใจค่ะ
แต่หลักก็คือฉันจะขายในญี่ปุ่น
เมนหลักเขาก็จะขายที่เขา
อ่าหน้าตาจะแปลกๆนะเช่นเดียวกับ
ค่ะ
X-Trail ในเวอร์ชั่นที่แล้ว
ค่ะ
ในโฉมที่แล้วนะครับก็จะแปลกๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็โบราณมากไปแล้วนะครับจนปลายปีที่แล้วเนี่ยเมืองไทยเนี่ยนะครับก็ได้เลิกเปิดตัว nissan x-trail โฉมใหม่
อืม
นะครับคราวนี้หน้าตาลงตัวมากๆนะครับใหญ่โตโออาหรูหรานะครับเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ทำตลาดนะครับสี่รุ่นย่อยในทางเลือกสองเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ใหม่นะครับเบนซินสองลิตรกับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตรเครื่องยนต์สองลิตรเนี่ยมีสามรุ่นย่อยนะครับ ซึ่งผมได้ขับเนี่ยเป็นเป็นรุ่นท็อป
ค่ะ
นะครับของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับไล่ราคาให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสี่รุ่นย่อยเนี่ยรุ่นเริ่มต้นนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ สองจุดศูนย์ อี หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นหกพัน บาท แล้วก็ตัวที่ผมได้ลองขับวันนี้นะครับ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น ห้าพัน บาทนะครับซึ่ง ตัวสองลิตรตัวท็อปเนี่ยราคา ต่างจาก รุ่น สองจุดห้า ลิตรนะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองแสนสองหมื่นหกพัน บาท คือตัวท็อปเนี่ยขายหนึ่งล้าน
อืม
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทอ่ะคุณตุ่น
ค่ะ
ซึ่งผมย้ำเลยว่า พอแล้วขับเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร ตัวนี้ เพียงพอต่อการใช้งาน
ค่ะ
มากๆแล้วนะครับประหยัดน้ำมันกว่าด้วยแน่ๆถ้าเทียบกับรุ่นเครื่องยนต์
อืม ค่ะ
สองจุดห้า ลิตรนะครับแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอีก สองแสน กว่าบาทอะ
ค่ะ
ราคาต่างกัน สองแสน อะนะครับตัวท็อปของเครื่องยนต์ สอง ลิตรเนี่ยมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ก็ถือว่า ทันสมัยไฮโซมากๆคุณผู้ชมสามารถ
อืม
ปรับเปลี่ยน ระบบขับเคลื่อนเองได้นะครับจะเป็นปุ่มควบคุมอยู่ที่ตรงคอนโซลกลาง
ค่ะ ค่ะ
ปรับได้สามโหมดคุณผู้ชม ออยู่เฉยๆเนี่ยถ้าเป็น default ของมันเนี่ย
ค่ะ
มาจากโรงงานหลังจากสตาร์ทเนี่ยก็จะเป็น ขับเคลื่อนสองล้อ
อืม
นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อปกตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นปรับอีกโหมดก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติ
อื
ก็จะมีการ
ม
ถ่ายเทกำลังไปยังล้อคู่หน้าคู่หลังเนี่ยตามสภาพการขับขี่ตามสภาพถนนนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ส่งกำลังไปล้อคู่หลังยังไงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับ ก็อาจจะ ล้อคู่หน้าเอาไป ห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
ล้อคู่หลังก็ประมาณ สี่สิบเก้า
ค่ะ
ก็จะไม่เกินนี้ครับแต่ว่าในโหมดขับเคลื่อนสองล้อปกติเนี่ยก็จะขับสองล้อหน้า
อืม ค่ะ
ส่งกำลังไปสองล้อคู่หน้าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
นะครับนั่นเป็นโหมด default เลือกขับสองเฉยๆก็ได้
ค่ะ
ขับสี่อัตโนมัติก็ได้หรือจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบล็อกเลยคือแบบ ถ้าเป็นภาษาปิกอัพก็จะเป็น four low
ค่ะ
four low นี่ยังไงคุณเผื่อไว้ปีนป่ายตะกายตึก
อืมขึ้นเขา
แบบขับขับช้าๆนะผมไม่แน่ใจว่า
อ่า
โหมด four low เนี่ยขับได้บนความเร็วไม่เกิน เท่าไหร่แต่ขับไม่เร็วอ่ะไม่น่าจะเกินสี่สิบ
อ๋อ ต้องเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยคุณ
ใช่ครับใช่ครับก็คือถ้าเป็นโหมด
โฟโล
สี่คูณสี่ล็อกนะครับหรือถ้าภาษาปิกอัพที่คุณคุณกัน
อ่าฮะค่ะค่ะ
four low เนี่ย
ค่ะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาเนี่ย
อืม
แล้วก็จะเพิ่มพวกการกระจายแรงบิดเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับก็ขับได้ไม่เกินไม่น่าจะเกิน
ค่ะ เบาะหลังเขา กว้างไหมคุณ
สี่สิบ ห้าสิบ กิโลเมตรในโหมดในโหมด
ค่ะ
สี่คูณสี่ล็อกนะฮะแต่ว่าที่ผมขับส่วนใหญ่
ค่ะพื้นที่ข้างใน อ่า กว้างไหม ใหญ่ไหม อะไรยังไง
X-Trail นะครับเป็น
ค่ะ
เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง
อืม โอ้
ซึ่งในตลาดเนี่ย ไอ้รถที่เป็นเอสยูวี
สามแถวเจ็ดที่นั่งก็ต้องนึกถึง ซี เอ็กซ์ ไฟว์ แล้วก็นึกถึง Fortuner ไหม
มีทั้งผิดและถูก
เอาจริงเหรอ
ซี เอ็กซ์ ห้า
เออ
นะครับหรือ ซี อาร์ วี ที่เป็น เอส ยู วี แท้ๆเนี่ยเป็นสองแถวห้าที่นั่ง
อ๋อสองแถวห้าที่นั่งแต่
ถ้า เอสยู วี แท้ๆเนี่ยจะมีจะมีเจ็ดที่นั่งหรือสามแถวอีกยี่ห้อเดียวก็คือ
อ่าฮะ
Chevrolet Captiva
อ๋อ Captiva
แต่ที่คุณพูด Fortuner
Fortuner มันก็เป็น
หรือพวก Pajero Sport อันนั้นเป็น
พี พี วีไง
พี พี วี
เออ
คือคือไอ้พวก พี พี วี เนี่ยเมืองนอกก็อาจจะเรียกเป็น เอสยูวีก็ได้อ่าแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมัน
เอส ยูวีอ่าฮะ
มันแยกด้วยกันเรื่องภาษี
อ่าดูว่าพื้นฐานกระบะมาเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วดิฉันดิฉันดู
ใช่ครับ ใช่ ก็
หน้าตา
อ่าเป็นอ่าจริงจริงจริงหลายท่านก็พอบอกเอ้ยเป็นสามแถวเจ็ดที่นั่งก็จะดูรวมหมด
หน้าตาของของของมันอะโดยรวม โดยรวมหมดแล้วคือดิฉันก็จะเอามารวมกันนะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าดิฉันจะเป็นคนซื้ออย่างเงี้ยก็จะเอามารวมกันว่าถ้าต้องการสามแถวเจ็ดที่นั่ง
ว่า อืม
มันจะ พี พี วี หรือมันจะ เอสยู
ครับ
วี ก็จะเอามารวมกันหมดแล้วก็มาดู
อันนี้จริง อันนี้คนไทยก็ก็ก็มองในภาพรวม ซึ่งจริง
ค่ะ
ๆ ก็ไม่ผิด แต่ว่าแน่
ค่ะ
ๆ เลยเนี่ยคุณผู้ชมถ้ามัน base มาจากปิกอัพเป็นพวกพี
อืม
พี วี
ค่ะ
นะครับ Fortuner Pajero Sport ต่อให้นุ่มให้ดีขนาดไหนเนี่ยยังไงก็
ค่ะ ก็คือปิกอัพ
ไม่นิ่มเออไม่นิ่มเท่าพวก
อ่า
เอส ยู วี ที่มาจากพื้นฐานรถยนต์นั่ง
เอส ยูวี อ่า
แท้ ๆ อย่างเนี้ยอย่าง
ค่ะ
X-Trail
ค่ะ
ซี อาร์ วี
อืม
Captiva หรือว่า Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ก็ดีนะครับ
Captiva Mazda สิ ค่ะ
แต่ว่านี่แหละถ้าในกลุ่ม เอส ยู วี แท้ๆเนี่ย
ค่ะ
ในตลาดมีแค่ สองยี่ห้อนะครับที่มี
อืม ค่ะ เจ็ดที่นั่ง
เจ็ดที่นั่งมีเบาะนั่งแถวสาม
ค่ะ ค่ะ
เบาะสามนี่จะว่ากันจริงๆก็
ค่ะ
ให้เด็กน้อย
สำคัญสำหรับบางคนนะ
เด็กน้อย
ค่ะบางคนเขาก็ชอบจริงๆเพราะว่าเอ่อที่บ้านสมาชิกเยอะครอบครัวเยอะก็ต้องการมีเดินทางไปได้เยอะๆก็คือจะมี
ครับ
X-Trail กับ Captiva ใช่ไหมคะที่คุณบอก
ใช่ ใช่ใช่
สองยี่ห้อก็ดีนะตัดคู่แข่งไปเยอะเลยนะ
เบาะ <laughs> ก็ต้องถามว่าได้ใช้หรือเปล่า
อ่า
บางคนแบบชอบซื้อเผื่อไว้ก่อน อะไรก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เรื่องความ
เออ ค่ะ
ความต้องการจริงๆนะความอเนกประสงค์เขามีให้เพราะถ้าคุณไม่ใช้คุณก็พับลง
ความต้องการ ค่ะ ค่ะ
มันก็เรียบดีเพิ่มความจุเพิ่ม
ค่ะ แต่เขาไม่มีแบบห้าที่นั่งใช่ไหมยังไงก็มี
ไม่มีครับไม่มีครับ
ยังไงก็มีเจ็ดให้
มีเจ็ดครับมีเจ็ด สำหรับ X-Trail ในเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ตัวถังเนี่ยมันยาวระดับ สี่จุดหก เมตรอ่ะคุณ
อื
นะครับถือว่ายาวนะใหญ่นะอืมก็
ม และดูแล้วเหมาะกับผู้ชายนะคุณเนาะ
เป็นรถครอบครัวจริงๆคุณผมผมยิ่งขับยิ่งใช้ยิ่งสัมผัสเนี่ยมันต้อง
อืม Family Man
มันต้องมีใช่มันต้องมีมันต้องมีครอบครัวครับ
มันต้องมีลูก มันต้องมีลูกน้อย
ขับคนเดียวมัน
ต้องมีลูกน้อยภรรยาแม่ยาย
มันเหงาเกินไป
และพี่เลี้ยง
เออแล้วมันไม่จำเป็น
ชีวิตดูครบ
ใช่
อืม
เออในรุ่นท็อปเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
ในรุ่นท็อปของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยที่ว่าราคาต่างจากรุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์ สองจุดห้า เนี่ย สองแสนกว่าบาทเนี่ยนะครับจริงๆเรื่องระบบต่างๆออปชันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ออปชั่น ค่ะ
ต่างกันแค่สองอย่างสามอย่างเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อค่ะ
ต่างจากไอตัวท็อป สองแสน กว่าเนี่ยก็แค่หลังคาซันรูฟ
อ๋อค่ะ
ไม่มีซันรูฟแบบกว้างๆอ่ามันตัวเครื่องยนต์
ค่ะ
สองจุดห้า
ค่ะ
แล้วก็ล้อเนี่ยใช้ขอบ สิบเจ็ด
อ๋อค่ะ
ถ้าตัว สองจุดห้า ตัวท็อปใช้ขอบ สิบแปด
อืม
นะครับนอกนั้นเนี่ย เนี่ยอย่างระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็มีราวหลังคาก็มี
ค่ะ
ไฟหน้าเนี่ยชุดไฟหน้านี่นะไอไฟสว่างๆที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย daytime running light นี่ก็เป็นหลอด แอล อี ดี เรียงกันอันนี้มีให้เป็นมาตรฐานแล้วก็ไฟใหญ่ที่เป็นที่เป็นแบบไฟใหญ่ที่เปิดดึกๆประจำเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน
อืม
นะครับใช้หลอด แอล อี ดี เหมือนกันควบคุมลำแสงด้วยโปรเจคเตอร์เลนส์
อืม
คือไฟเนี่ยมีหลายแบบเวลาไปฟังไปซื้อไปขายเนี่ยบอกฮาโลเจนมั่ง เอช ไอ ดี บ้างอะไรมั่ง
อืมอืม
นะครับแต่ต้องไปดูว่าเนื้อแท้จริงๆในการปล่อยไฟออกมาเนี่ย
อืม
ใช้หลอดอะไร
อืม
นะครับเก่าๆก็ถ้าเป็นเก่าๆก็รุ่นเก่าๆอย่าง Vios ผมเก่าๆก็เหมือนพวกหลอดไส้ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
คิดในทางที่ดีนะ
แล้ว แล้วก็ใช้เป็นเบ้ากระจายลำแสงเอา
เวลา เวลาแล้วเวลาเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนง่ายก็ไม่ถูกไง
โอ้หลอดไม่กี่สิบบาท หลอดไม่กี่สิบบาท
เวลาซ่อมซ่อมถูกไง
เปลี่ยนไม่คิดเลย
เออเห็นไหม
นะครับเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปคุณผู้ชมเป็น ไฟแบบพลังแรงสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
หรือว่าบางยี่ห้อเนี่ยอย่าง X-Trail เนี่ยอย่างนิสสันนี่ก็ใช้เป็น
ค่ะ
แอล อี ดี เลยแล้วก็ควบคุมลำแสงด้วย
ค่ะ
projector lens ก็จะให้ความสว่าง ที่ที่สว่างแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ควบคุมได้
ค่ะ
ดึกๆนี่ขับไปเห็นความโค้งความ
อืม
ความสว่างของไฟดีเลยนะครับเรื่องของภายในห้องโดยสารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ย ตัวท็อปของเครื่องเครื่องยนต์สองลิตรเนี่ยนะครับภายในก็จะตกแต่งด้วย สีสีดำอ่ะ สีดำเหมือนเหมือนตัวท็อปเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับออปชั่นต่างๆมาเต็มหมดนะครับ พวก keyless ปุ่ม push start stop นะครับหน้าจอ touch screen เจ็ดนิ้วมี navigator มาให้ด้วยนะครับ ควบคุม ระบบต่างๆบนพวงมาลัยนะครับควบคุมเครื่องเสียง cruise control นะครับ
ค่ะ
พวก แล้วก็ออปชั่นความปลอดภัยความสะดวกเนี่ย จัดหนักอัดเต็ม
ค่ะ
นะครับเบรกเนี่ยแน่นอนนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับควบคุมการทรงตัว วี ดี ซี นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีมาให้นะครับเยอะนิสสันเป็นค่ายที่ใส่ออปชั่นมาแบบไม่กักตั้งแต่
ค่ะ
ครั้งแรกที่เปิดตัวรถใหม่
อืม
เทียน่าคุณก็สังเกตได้
ก็ก็ชอบตรง option ต่างๆ ส่วนใหญ่เขาก็จะจัดเต็มจะให้เยอะหมายถึงว่า
ได้
option คือใช้งานในรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เรื่องซ่อมบำรุงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ว่ากันอีกทีหนึ่ง
เรื่องของระบบขับเคลื่อนกันบ้างนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ตัวนี้อย่างที่เรียนนะครับใช้เครื่องยนต์เบนซินบล็อกใหม่นะครับ
ค่ะ
รหัส เอ็ม อาร์ ยี่สิบ ดี ดี นะครับ เป็นเครื่องยนต์สองลิตร น่าจะเป็นบล็อก บล็อกใหม่ชุดใหม่ที่ที่เพิ่งวางตลาดเมืองไทยเป็นครั้งแรกกับ X-Trail
อืม
นะครับระบบเนี่ย ฉีดจ่ายโดยตรงเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะครับ
ค่ะ
Direct Injection
ค่ะ
เป็นสองลิตรแบบ Direct Injection นะคุณผู้ชม
อืม
เครื่องยนต์ สองจุดห้า นี่ก็ไม่ไม่ Direct Injection นะครับ ตัวนี้นี่ก็ ให้กำลังสูงสุดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที
ค่ะ
แรงบิด สองร้อย นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีส่งกำลังด้วยเกียร์ อัตโนมัติแบบอัตราทดแปรผันต่อเนื่องหรือ ซี วี ที การขับจริงๆอย่างที่ผมบอกว่าเพียงพอครับต่อการใช้งานจริงไม่ถึงกับจัดจ้านเท่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า แน่ๆล่ะ
ค่ะ
ออกตัวเนี่ย ไม่อืดอะ
อืม
ไม่อืดแต่ก็ไม่แบบโหพุ่งพล่านมากมายแต่เพียงพอ
ค่ะ
อัตราเร่งแซงในย่านความเร็วกลางแบบขับไปต่างจังหวัดนี่นะ อยากแซงรถบรรทุก
อืม
อยากแซงสิบล้อเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ทำได้ไม่เครียดแต่ต้องแบบกดคันเร่งนิดนึงแต่ไม่ต้องถึงกับโอ้ล้นหนักอะไรเงี้ยกับกับการที่มองว่าแหมเครื่องยนต์แค่สองลิตร
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
รถยาว สี่จุดหก เมตร
ค่ะ
น้ำหนักนี่ ตันตันหกอ่ะ
อืม
พันหกร้อยกว่ากิโลกรัมอ่ะนะครับ
ค่ะ
สองจุดศูนย์ ลิตรบล็อกนี้เอาอยู่
อืม
แต่จะว่าไปผมขับคนเดียวนะ
ค่ะ
ถ้านั่งกันไป เจ็ดคนเต็มลำพร้อม
ก็ หนักหนาสาหัสอยู่
ก็ก็ ก็อาจจะลุ้นเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยแต่จริงๆเอาอยู่นะครับจุดเด่น
อ่า ค่ะ
นอกจากเครื่องยนต์ที่ผมว่าพอเพียงแล้วเนี่ยความเงียบภายในห้องโดยสาร
ค่ะ โอ
เงียบ้มากๆอันนี้ดีจริงๆนิ่งจริงๆช่วงล่างการทรงตัวผมให้ไม่แพ้ ซี เอ็กซ์ ห้า เลย
โอ้
นะครับคือการควบคุมเนี่ยอาจจะไม่เฉียบคม
ค่ะ
ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยอาจจะดูสปอร์ตกว่านิดหน่อย
ดูอ่าค่ะค่ะ
ช่วงล่างของ ซี เอ็กซ์ ห้า ก็อาจจะแบบออกแนวสปอร์ตแน่นคมนะครับแต่
อันนี้สบาย
สบายแล้วแน่น
อ่า
แล้วหนึบ แล้วมันพิสูจน์ได้ตอนเข้าโค้งแรงๆ
ค่ะ
อาการโยนตัวน้อยมาก
อืม
นะครับเรื่องของโครงสร้างแชสซีเรื่องของตัวถังเนี่ยขับไปแบบเฮ้ยนี่เราเข้าแรงๆแล้วเหรอ
อ่า
ไม่มีไม่มีความเอียงไม่มีรู้สึกว่าโยนคลอนนะครับช่วงล่างให้ทั้งความนุ่ม
ค่ะ อืม
และหนึบในเวลาที่เราต้องการ
แต่ แต่จริงๆแล้วนิสสันเนี่ยเขาจะชอบทำช่วงล่างนุ่มๆค่ะ
ใช่แต่แต่ผมขับธรรมดาก็นุ่มไงผ่านพวกเนินลูกระนาดหลังเต่าขึ้นลงคอสะพานเนี่ยมันก็ยังรองรับนุ่มดีระดับหนึ่งแต่จะเอาแบบแรงๆมันก็ไม่หลุดไงรู้สึกว่าแบบยังมั่นใจอยู่
อืม ค่ะ อืม อืม อืมอืม อืม
ตัวถังนี่นิ่งมากโครงสร้างนี่นิ่งมากอาการโยนตัวน้อยครับ
ค่ะอ่ะฟังมาสักขนาดนี้งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เรามาบายออบายกันดีกว่าค่ะ
อืม ครับ
มาแล้วบายออบายอะไรยังไง
สรุปงี้เลยครับก็ที่เอาตัวนี้มารีวิวเอามาทดสอบมาโชว์คุณผู้ชมอีกครั้งเนี่ยแค่จะบอกว่าตัวนี้แหละต้องซื้อตัวนี้
ค่ะ อืม
<laughs> ถ้าจะซื้อ X-Trail จริงเราก็ไม่ได้อะไรกับเขานะแต่แต่
เออ ค่ะ
แล้วเออมีคนรู้จักผมคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เขาเพิ่งซื้อด้วย
อ๋
ก็ปรึกษาผม
ออืมอืมอืม
อะไรเงี้ยผมก็บอกพี่เอาตัวนี้ก็พอ
อ่ะฮะ
ผมยังไม่แนะนำรุ่น
ค่ะ
รุ่น ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยซ้ำ
อืมอืมอืม
นะครับแต่เขาแบบเขาชอบแบบออปชั่นเยอะหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
ชอบออปชั่นเยอะในระดับตัวท็อปเครื่องยนต์
ค่ะ ค่ะ
สองจุดห้า แต่
ค่ะ
ใช้จริงๆแค่เบนซิน สอง ลิตรพอ
สองเลยก็พอแล้ว
ประหยัดน้ำมันกว่าแน่ๆนะครับถ้าเทียบกับ
ค่ะ
สองจุดห้า ลิตรใน
เออ
การขับขี่ในเมืองในสภาพการขับขี่เดียวกันเนี่ยยังไง สองจุดห้า
ค่ะ
ก็ประหยัดกว่าการขับของผมเนี่ยขับสบายๆนะคุณผู้ชมไม่เร่งไม่รีบนะครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงสองจุดห้าก็ประหยัดกว่าไม่ใช่สี่สองศูนย์ศูนย์ก็ประหยัดกว่า
พูดผิดใช่ไหมครับอ่า
ใช่ค่ะ
ในสภาพการขับขี่เดียวกันเนี่ยนะครับรถในเมืองติดๆอย่างเงี้ยนะครับขับเรื่อยๆไม่ได้เร่งไม่ได้ถึงกับกับจี๊ดจ๊าดมากเนี่ยนะครับยังไง
ค่ะ
สองจุดศูนย์ ลิตรก็น่าจะประหยัดกว่าแน่ๆนะครับ
ค่ะ งั้นราคาเขาเท่าไหร่ยังไงนะคะคุณคะ
ย้ำราคาอีกทีครับตัวท็อปของเครื่องยนต์
ค่ะ
สอง ลิตรเนี่ยขายอยู่ หนึ่งล้านสามแสน
อ่า
สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
ก็ต่างจากตัวท็อปเนี่ย สองแสน สองหมื่นหกพันบาท
ก็คือเอ่อตัว สองจุดห้า เนี่ยอยู่ประมาณล้านห้าว่างั้นเถอะ
ใช่ ล้าน
ล้านห้าห้า
ห้า ห้าหมื่น
อ่าหนึ่ง
หนึ่งพัน
อื
อืม
มล้านสามสองกับล้านห้าห้านะคะ
อัตราบริโภคน้ำมันนิดนึงถ้าขับแบบสบายๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ
รถติดในเมืองแบบไม่ติดหนักนะครับขับออกนอกเมืองใช้ความเร็ว ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเฉลี่ยร้อยหนึ่งร้อยสิบเนี่ยก็ยังมีตัวเลขแบบ สิบสอง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรอะนะครับแต่ว่าถ้าพวก สองจุดห้า เนี่ย
ค่ะ
ขับ ในสภาพการขับขี่เดียวกันเนี่ยยังไงก็อยู่ประมาณสิบ สิบโลลิตร แย่ๆก็ต่ำสิบอะไรเงี้ยถ้าตัว สองจุดห้า นะ
ใช่ค่ะอ่ะ
ตัวนี้แหละน่าใช้ครับ
น่าใช้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าคุณโก้ก็แนะนำนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะ โดยเฉพาะก็อันนี้ก็เพิ่งมาใหม่ไม่นานอ่ะก็เจ็ดที่นั่งก็ออปชันต่างๆเขาก็จะเต็มนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูแล้วก็สมเหตุสมผล
ครับ
นะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ กลับมาในช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ